เพมเาแล้วเหรอลูกแค่ข้อเพิ่มแรกอยู่ไหนเพิ่มแหกอยู่ในห้งห้อง้องกน้ินข้ากับอะไรลกินขกับอะไรเลห้องอ <S <S ่ะกินกับอะไร ถ้ามันไกลอำอโอ้เหแล้วแต่คุณครูเหรอถ้าว่างถ้าว่างเหรอ้าว่างคือมัาก็ให้ทำรายงานอ๋อให้ทำรายงาน ก็มารับหนูที่บ้านเออหนูขึ้นรถตู้ไปนีอยากให้พ้าไอมาลับพี่ค่ะอ๋อให้รับพี่นี่เหรอรับรับไป้าตรงไปบ้านก่อนเจ้าไม่ป้าไม่เคยมาไงลูกเพราะว่าไม่เคยมาแล้วบอยมารับก็เป็นคนแปลกหน้าแล้วมีคนแปลกหน้าคนอ,อื่นมาอีก มาสวมรอยรับอีกแล้วคุณครูก็ให้ไปอีกแล้วครูถูขโมยไปนะไป่บ้านอะไรกหละเออวันนี้ก็ก็คือปกติให้หนูกลับลงรถโรงเรียนก่อนจะได้ไม่ผิดจะได้ไม่ผิดปกติไงลูกนะแล้วก้อยก็ไปรับอยู่ที่บ้านก็เหมือนกันแหละนะจะได้ปลอดภัยนะค่ะมาไอรับที่บ้านจ่าล้วลกอีกห่งลูกสามโมงกว่าใช่ไหมสโมง้สี่โมงใช่ไหมลูกสี่โมงพอดีเจ๊เล็กเจ๊เล็กอยู่บ้านเหรอค่ะ

ห้องไหมลูกคุณครูเรียกห้องจ้าหนูห้องบบนั้นบอเดี๋ยวยายกลับบ้านก่อนนะ